พลิ้วไหว สมดุล สุขภาพ ยืนยาวนาน ไทเก๊ก วิชามวยไทเก๊กเป็นศิลปยุทธ์ที่มีชื่อเสียงในประเทศจีน เชื่อกันว่าปรมาจารย์ผู้ให้กำเนิดมวยไทเก๊กนั้น ก็คือนักพรตชื่อจางชันเฟิง แต่วิชานี้มีชื่อเสียงเอาตอนสมัยราชวงศ์ฉิง โดยหยางลู่ฉาง ซึ่งเป็นผู้ให้กำเนิดมวยไทเก๊กในตระกูลหยาง และภายหลังได้เผยแพร่กระจัดกระจายไปทั่วโลก มวยไทเก๊กมีลักษณะนุ่มนวล อ่อนโยน ผ่อนคลาย การเคลื่อนไหวลื่นไหลต่อเนื่อง การหายใจสอดคล้องประสานไปกับการเคลื่อนไหว พร้อมกับการตั้งจิตติดตามการเคลื่อนไหวของร่างกายไปตลอดทำให้เกิดสมาธิ เนื่องจากไม่มีการเกร็งกล้ามเนื้อหรือการออกแรงกระแทก จึงมีโอกาสเกิดการบาดเจ็บร่างกายได้น้อยเมื่อเทียบกับกีฬาใช้แรงอื่นๆ